สวัสดีค่ะสวัสดีวันที่ 31 ตุลาคม 2566 นะคะ
ที่แนบกับเอกสารคือเครือข่ายจงหัว เป็นระบบเติมเงินทั้ง 3 ซิมด้วยจ้ะมีเน็ตฟรีโทรฟรีให้ 30 วัน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเซ็นสัญญาบินนะคะ
ทั้ง 3 ซิมเลยนะคะ
ก่อนไปทำงานประเทศไต้หวันทุกคนจะต้องมาเซ็นสัญญาบินแบบนี้ก่อน
แต่ที่จะเน้น ให้ทุกคนเปลี่ยนซิมนี้ซิมโอเค
สำหรับคนไหนที่สนใจอยากจะไปไต้หวันนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้
ให้เปลี่ยนตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ ที่เราเน้นซิมนี้เพราะเราใช้ซิมนี้ลงทะเบียนในการเข้าไต้หวันเนาะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0983944699 นะคะ
ถ้าไปถึงไต้หวันเราจะนะคะ
ก็เราจะมีงานแบบนี้นะคะ
แม่นจ้ะ
ให้ทุกคนได้บินนะคะ
หลังจากนั้น
มีงานก่อสร้างงานโรงงาน
เราซื้อบัตรเติมเงินเติมแล้วก็ใช้ต่อเบอร์ไหนที่ไม่ใช้ไม่ต้องไปแจ้งคดีขึ้นศาลตอนนี้
ทุนน้อยก็ปรึกษาได้นะคะ คนไหนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ
หาเขาเจออยู่รักษาเบอร์ตัวเองให้ดีหักซิมทิ้งไปเลยอันไหนที่ไม่ใช้
เราก็รับ ไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษามีรอยสักก็ไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะ
อันนี้ดึงเอาซิมออกไว้ก่อนจ้ะเดี๋ยวน้องสิมาอธิบายเซ็นเอกสารชุดนี้ก่อน
สำหรับการมาเซ็นสัญญานะคะไปทำงานประเทศไต้หวัน
เอาออกไว้ข้างๆเอาซิมออกไว้ข้างๆแล้วก็หนีบในสายไว้มันจะได้ไม่
ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
พ่อเบอร์แม่เบอร์ภรรยาเบอร์พี่น้องถ้ามีปัญหาที่ไต้หวันเราถึงจะโทรหาที่บ้านเนาะเบอร์อื่นๆคือเบอร์ตัวเองที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ขอกลับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายหน้านี้เกิดขึ้นทุกหน้าที่เราจะเซ็นอ่านแล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อว่าจังใดจ้ะซื้อว่า
ชื่อธนวัฒน์บัวติครับผม
ธนวัฒน์บัวติ๊กบอกเป็นคนอำเภอใดจังหวัดใดจ้ะ
อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
เป็นคนอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
ครับ
ดีใจบ่สิได้มาบินแล้ว
โอ้ดีใจหลายหลายอยู่ได้อยากไปเต็มที่แล้ว
สมัครงานโดนบ่
ได้ประมาณ2 เดือนนิดๆเด้อ
2 เดือนนิดๆ
เออสมัครกับพี่อิ๋วนี่ดีหลายเด้อพยากมากับสมัครกับพี่อิ๋วเด้อ
<laughs> ไม่ได้โปรโมทแม่นบ่
อืม
มีการรีวิว ไปงานหยังนี่
อันไปงานก่อสร้างครับ
ไปงานก่อสร้างฮู้จักอิ๋วได้จั่งใด
เป็นโอ้ยอัน เห็นกับเฟซกับไลน์นี่แหละเห็นว่าบริษัทวิวันกับอิ๋วอยู่เฮ็ดเพิ่นดีหลาย
ผู้น่ะเพิ่นดีหลาย
อืม
<laughs> ฮู้จักบ่บ้านอิ๋วอยู่ไส
รู้จักอยู่ซอย16เคยไปเบิ่งจินตลาเคยไปเบิ่งสิริพรอยู่
เคยไปเบิ่งสิริพรอยู่ผู้ใดเอิ้นอ้ายไปเบิ่งตอนนั้นน่ะ
ไปกับภูเขาอีแดงในบ้านดอน
โอ้ไปกับไทบ้านดอน
เอ
อ๋อ
อ เป็นหมู่กับไทบ้านดอนเต็มเลย
เป็นหมู่กับไทบ้านดอนเต็มเลยบอกไทบ้านดอนมาสมัครงานหลายๆเด้อ
อืม เขาไปงานโรงงาน
บ่เขาอยากไปงานโรงงานก่อสร้างบ่มี
อืม อืม
เอาบ่มีหยังแล้วเซ็นเอกสารซะ
โอเค
เอ๊ะ
ชื่อเกียงศักดิ์ครับชื่ออำครับ
อายุเท่าใด
อายุ24ครับ
24เคยไปเมืองนอกบ่
บ่ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่
แม่นครับ
เคยขึ้นเครื่องบินบ่
บ่ครับ
บ่เคยขึ้นเครื่องบินพร้อม
บ่ครับ
ไปยังจังอยากไปเฮ็ดงานเมืองนอก
ขี้คร้านอยู่ไทยครับ
ขี้คร้านอยู่ไทยบ่ไปงานหยัง
ครับ ไปก่อสร้างครับ
ไปก่อสร้างเฮ็ดได้บ่คิดว่า
ได้ครับ
ไปเชื่อมบ่แม่นบ่แม่นบ่
บ่ครับผมไปเป็นช่างประกอบครับ
โอ้เป็นช่างประกอบโอ้ ช่างประกอบเนาะตื่นเต้นบ่
ก็แน่มีแน่ครับ
มีแน่
ได้เสียเงินก็ต้องตื่นเต้นแน่ล่ะครับ
ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่า เมษาบุญชูครับ
ชื่อเมษาคือบ่ชื่อมีนาพฤษภา
ครับ อยากอยู่ข้างหลังนะ
อยากอยู่ข้างหลังเออ
บ่อยากอยู่ก่อน
เออดีใจบ่
ก็ได้บินดีใจครับผม
ดีใจเดินเรื่องโดนบ่
ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
ย่านถูกตั๋วถูกต้มถูกหลอกบ่นี่มาสมัครนี่
อันนี้ก็
แรกๆเลยนะ
แรกๆก็ตรวจสอบเบิ่งเห็นจาก Facebook อันใดได้ล่ะครับ ก็เห็น หมู่อ้ายเข้ามาก็เลยติดตาม
ติดตามมา
ครับผม
ก็เลยบ่ย้านเนาะ
ครับ
เห็นบริษัทแล้วเรียบร้อย ก็บ่ย้านถูกตั๋วแล้ว
ครับ
ได้บินอีหลี
ครับ
ไปงานหยัง
ก่อสร้างไฟ
ก่อสร้างก่อสร้างเนาะ
ก่อสร้างไฟฟ้าครับผม
เออเมษาเป็นคนจังหวัดใด
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เอ้าคือเว้าไทยได้ซั้น
ครับ ก็อยู่กับคนภาคอีสานหลายคนอีสานหลายเฮ็ดงานกับเขาก็เลยเว้าได้ผู้ละได้เมียคนทางอีสานล่ะครับ
อ๋อ
เลยเว้านำ
เออๆๆ เคยไปไต้หวันบ่
บ่เคยครับ
บ่เคยครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกคือกันเอาลองเบิ่งลองเบิ่งกับผู้ข้างๆไปนำกันแด่ไปนำกันแด่เอาโอเคเซ็นเอกสาร
ครับ <laughs> ไปนำกัน ครับ ครับผม
ขอบคุณมากขอบใส่เสื้อใส่เสื้อถ่ายรูป
มื้อเช้านี่ด้วยจ้ะเสื้อตัวนี้บัตรประชาชนตัวจริงแต่งตัวเรียบร้อย
ใส่เดียวเมิดเลยบ่
แมนจ้ะ
แม่น
เปิด
ปากกาถือไปด้วยเด้อ
บักผึ่งบักผึ่งคือ ใหญ่กว่าหมู่แท้ซั่น
ใส่เลยใส่เลยถ่ายรูปถ่ายรูป
เออไปดูถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู
ไอ้มื้ออื่นเนี่ยนัดจักโมงครับ
ตี 5
ตี 5
ตี 5นี่พร้อมขึ้นรถด้วยจ้ะบ่แม่นตื่น
บ่ต้องอาบน้ำเด้อ
เอา
ล้างหน้าแปรงแข้วแล้วก็พอแล้ว
อืม เดี๋ยวบ่ทันบ่
ให้ให้มานี่บ่หรือให้เพิ่นสิไปรับอยู่
รออยู่พุ่นเดี๋ยวเพิ่นไปรับเอา
ไปนี่คือ
ไปถ่ายรูปบ่
ลงเขาลง8 โมงคือเอา
เลยอยากไปไต้หวันก็มาสมัครเด้อจ้ากับพี่อิ๋ว
คุยกับพี่อิ๋วแล้วพี่อิ๋วชวนคุยเลยบ่
หางานไอ้ผู้หญิงมาให้นะเด้อ
ฮะ โอเค
เดี๋ยวติดต่อทางว่าไปก็ได้มีงานมียิ่งมันไม่อยากสัมภาษณ์ภาษาจีนบ่ผ่าน
เออโอเค ภาษาจีนบ่ผ่าน
พี่สาวก็อยากไปอยู่
แม่นบ่
ไปมันแล้วๆอยู่บ้านเฮามันทุกข์มันยาก
เบิ่ง เบิ่งสามล้อพุ่นนี่ล่ะ
ถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงานจ้า
โอนเงินให้เจ้าเบิดเลย